ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยทุกๆท่านครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเจริญสามเหล่าครับ วันนี้ก็เป็นในวันที่ 20 กันยายน 2564 ครับ ผมมีข่าวอยู่หลายประเด็นครับจะพาพี่น้องไปดูที่ในประเทศพม่า และจังหวัดภาคเหนือที่รัชกินครับ วันนี้ก็ที่รัชกินมิตินา ก็ได้มีการโจมตีกันกับพวกกบฏมินออนไลน์ครับ ที่มิตินารัชกินก็มี KIA ทับข่าวพวกกบฏมินออนไลน์ จะเสริมกำลังขึ้นมาอีกนะครับ ก็ได้มีฝ่าย KIA ทางมิตินาได้ปิดถนนเอาไว้ ไม่ให้คนในพื้นที่เข้าออกเพราะว่าจะจัดการอีกนะครับมีทาง KIA ได้ ปิดกั้นถนนเอาทุกที่ทุกทางที่จะมีพวกกบฏมินออนไลน์เข้ามาในพื้นที่นะครับ ก็ได้ทำการปิดทุกที่ทุกทางเพื่อจะไล่กำจัดพวกกบฏมินออนไลน์ได้นะครับ ก็คนในพื้นที่หรือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ไม่ให้เข้าออกครับ ไม่ให้ผ่านหรือ ไม่ให้ไปไหนมาไหนเพราะว่าถ้าข่าวพวกกบฏมินออนไลน์จะเสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่ของรัฐจีนหรือมิตินานี่เองนะครับ ก็ได้ข่าวมาในวันนี้ ได้ทำการไปอย่างนั้นครับ ก็ฝ่าย KIA จะปิดถนน ไปในเวลา 3 วัน หรือ 1 สัปดาห์ประมาณนั้นนะครับเพราะว่าจะได้จัดการพวกกบฏมินออนไลน์ที่ลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่หรือในเขตดินแดนของ KIA ที่จากมิตินาหรือรัฐขจีนนั้นนะครับ ก็ได้ทราบข่าวมาว่าอย่างนั้นทาง KIA และที่ในจังหวัดราชกินก็ได้เตรียมกำลังหรือเตรียมพร้อมอยู่ดีต้อนรับอยู่แล้วนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็ รับอยู่เป็นประจำนะครับวันนี้ก็น่าจะมีขึ้นมา แรงกว่าเก่านะครับเพราะว่าทางพวกกบฏมินออนไลน์นั้นไม่พอใจที่ได้เกิดสงครามขึ้นมาที่ผ่านมานี้หรือเสียฐานทัพไปที่ทางเหนือนะครับก็ได้มีการเป็นกำลังหรือพยายามเสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าพวกกบฏมินออนไลน์นั้นจะหาวิธีทางที่จะเข้าโจมตีของกำลัง KIA อีกนะครับ วันนี้ก็ได้ข่าวมาอย่างนี้ แล้วมาที่ พวกกบฏมินออนไลน์ใช้ลูกปืนใหญ่ยิงใส่ชาวบ้านเผา บ้านชาวบ้านบนบอดหายไป 20 กว่าหลังคาเรือนและยังมี กลุ่มชาวบ้านที่พยายามช่วยกันหลับเพลงหรือหลับภัยที่พวกกบฏมินออนไลน์มาไล่ เผาบ้านชาวบ้านนะครับแล้วได้มีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่ม PDF นะครับได้มาช่วยชาวบ้านดับเพลิง และช่วยชาวบ้านที่จะ ป้องกันบ้านเรือนของตัวเองที่ในหมู่บ้านนะครับ ก็ได้ถูกทางพวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายได้ใช้อาวุธปืนใหญ่ยิงใส่บ้านชาวบ้านนะครับเสียหายไป20หลังคากว่า เพราะว่าชาวบ้านได้มีปัญหา ที่ชาวบ้านเป็นชายข่าวให้พวกกบฏมินออนไลน์นั่นเองนะครับก็ไม่รู้นะครับจะทำยังไงเพราะว่าถูกทางคนที่ไม่หวังดีนะครับมาเผาบ้านชาวบ้านนะครับก็เป็นพวกกบฏมินออนไลน์นั่นเองนะครับ ต่อมาครับก็มีกลุ่ม PGF นะครับ กลุ่มปกป้องประชาชนนั่นเองนะครับตอนกลับมาขากลับมาก็ได้มีพวกกบฏมินออนไลน์ยิงใส่กลุ่ม PGF หรือกลุ่มปกป้องประชาชนนะครับทั้งรถมอเตอร์ไซค์และ กับคนได้เสียชีวิตไปนะครับใช้เวลาเป็นชั่วโมงครับ แล้วต่อมาก็ไม่มีใครกล้าออกบ้านนะครับไม่มีคนเข้าออกจากหมู่บ้านเพราะว่ามีการซุ่มโจมตีกันกับพวกกบฏมินออนไลน์นะครับ ก็ได้ถูกทางกลุ่ม PDF ได้ซุ่มโจมตีพวกกบฏมินออนไลน์อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่ามีการสูญเสียชีวิตและมีฝ่ายพวกกบฏมินออนไลน์กระหน่ำยิงกลุ่ม PGF ที่ได้มาช่วยชาวบ้านดับเพลิงในหมู่บ้านนะครับไล่เกิดขึ้นการโจมตีกันนะครับก็ได้มีพวกกลุ่ม PGF ที่ปกป้องประชาชนได้เสียชีวิตไปอยู่หลายคนครับ ก็ในพื้นที่ต่างๆครับก็ไล่มีปัญหาเกิดขึ้นนะครับก็ไล่ถูกทางพวกกบฏมินออนไลน์ได้พยายามไล่กวาดไล่ยิงโจมตีทุกๆอย่างนะครับก็ในพื้นที่ก็ได้เดือดร้อนไม่มีหมู่บ้านใดนะครับที่กล้าออกหมู่บ้านนะครับเพราะว่าได้ถูกทาง พวกกบฏมินออนไลน์นะครับปิดกั้นถนนเอาไว้ไม่ให้ชาวบ้านเข้าออกนะครับ ต่อมาครับมาที่ย่างกุ้งครับเขตเมือง อะไรนะครับไหของพวกกบฏมินออนไลน์มีชื่อว่าอูวินหม่อง ถูกมือดียิงเสียชีวิตคาที่นะครับจากการให้ข่าวพวกมินออนไลน์แจกชาวบ้านหรือญาติพี่น้องชาวบ้านนั้นที่มานอนในบ้านนะครับได้ถูกพวกกบฏมินออนไลน์ได้จับไปเป็นญาติกันแท้ๆนะครับได้ถูกทาง ชายข่าวพวกกบฏมินออนไลน์นั้นแจ้งว่าเป็นกลุ่ม PGF หรือกลุ่มซุ่มยิงพวกกบฏมินออนไลน์อะไรประมาณนั้นนะครับก็ได้ถูกทางชาวบ้านไม่พอใจนะครับก็มีฉายพวกนี้หรือกลุ่มนี้ให้ พวกกบฏมินออนไลน์ ก็ได้มีมือดีมาเจ็บไปนะครับเจ็บคนที่ให้ข่าวพวกกบฏมินออนไลน์คาที่เลยนะครับก็ได้ถูกทางพวกกบฏมินออนไลน์นั้น มี คนให้ข่าวขึ้นมาเยอะก็เลยตายไปเยอะครับ มาที่เมื่อวานนะครับวันที่ 19 เมื่อเช้าก็เช่นกันครับที่ รัฐกะเขียนที่มีชาวบ้านพากันติดแผ่นป้ายนะครับแผ่นป้ายประท้วงขับไล่พวกกบฏมินออนไลน์ออกจากพื้นที่รัฐกะเขียนเลยใช้ข้อความว่าไม่ต้องการเจรจากับมินออนไลน์แล้วว่าอย่างนั้นนะครับก็เลยเกิดขึ้น ในที่จากรัฐกะเขียนนะครับที่เขามาชูป้ายประท้วงนะครับที่เขามาติดไว้แล้วต่อมาครับมาที่ กองกำลัง SSPP และชักชวนกลุ่มต่างๆที่เปลี่ยนพม่าหรือทหารพวกกบฏมินออนไลน์และ TNLA UWSA นะครับก็ไล่ล่ากองกำลัง RCSSA มาทางและทางใต้ที่ จังหวัดเมืองกึ๋งนะครับก็ลงมาทางใต้ ไล่ล่ากองกำลัง RCS ลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้ชาวบ้านได้อพยพหนีจากสงครามหนีจากการสู้รบและการประทะไล่ยิงกัน จนทำให้ชาวบ้านทะลุขึ้นถึง 2,000 กว่าคนครับ ก็ไล่อพยพหนีออกจากหมู่บ้านหรือบ้านเรือนบางคนก็ไม่ทันได้สิ่งของต่างๆผ้าห่มหรือข้าวจีน ชาวบ้านก็น่าเป็นห่วงที่ทางบ้านนะครับกลัว SSPP ไป จับกินสัตว์เลี้ยงต่างๆที่มีในหมู่บ้านเป็นหมูเป็นไก่ที่ข้างทางบ้านนะครับก็ชาวบ้านก็เป็นห่วงเหมือนกันเพราะว่ามีชาวบ้านประมาณ 2,000 กว่าคนที่ได้อพยพหนีไปตาม วัดอุโบสถหรือวัดบาต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องที่มีการสู้รบกันที่จังหวัดภาคเหนือ ลงมาทางเมืองกึ๋งนะครับก็มีสี่กองกำลังนี้ไล่ล่าของกองกำลัง RCSSA ที่ มีฝ่ายเจ้าศึกปกครองก็ทำให้ RCSSA ไล่ ถอนกำลังลงมาทางใต้นะครับได้ล่าอยู่ต่อเนื่องนะครับตอนต่อมากล่าวอ้างว่ามีกลุ่ม RCSSA ไปซุ่มยิงเขานะครับแต่ว่าไม่ใช่เป็นความจริง ได้ถูกทางกล่าวอ้างหรือข้อกล่าวหานั่นเองนะครับได้ทำให้เกิดสงครามขึ้นก็ได้ล่า RCS อยู่เป็นประจำนะครับตอนนี้ก็ยังขึ้นอยู่ต่อเนื่องนะครับยังไม่จบเลยสงครามก็มีที่ในจังหวัดเมืองกึ่งอีกนะครับเรามาที่ จังหวัดราชกินที่เมืองทานตะลันที่พวกกบฏมินอ่องหลายไล่เผาบ้านชาวบ้านอีกนะครับก็ได้ทำให้ชาวบ้านได้เดือดร้อน ได้ส่งความช่วยเหลือไปหากลุ่ม PDF อีกนะครับก็นี่ก็อีกที่หนึ่งก็ได้ทำให้ชาวบ้านได้เดือดร้อนและไล่ถูกทางกลุ่ม PDF และกลุ่ม CDF นะครับมาซุ่มโจมตีพวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายได้ถูกทางกลุ่ม CDF และ PDF ซุ่มโจมตีไล่เสียชีวิตไปอยู่จำนวน30กว่ารายครับต่อมาทั้งพวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายไล่ใช้กองกำลังขึ้นมาจำนวนมากเริ่มมาไล่ล่าหรือตามหากลุ่มต่างๆที่มาซุ่มยิงพวกเขาได้เสียชีวิตไปจำนวนมากหรือบาดเจ็บจำนวนมากนั้นไม่พอใจนะครับได้ใช้เฮลิคอปเตอร์หาพวกต่างๆที่มาซุ่มยิงนั้นนะครับ ก็ไม่ว่าหวนนะครับติดกล้องแล้วก็ตามหาตามป่าตามภูเขาทุกพื้นที่ที่มีที่เกิดเหตุและเกิด การประทะกันนั่นนะครับพวกกบฏมินออนไลน์ไล่รังแกชาวบ้านหรือขับไล่ชาวบ้านทุกพื้นที่ไล่ถูกโดนเอาไฟเผาหรือใช้ลูกปืนใหญ่ยิงบ้านชาวบ้านได้บอดหายไป ที่จังหวัดทันตลานก็เสียไปอยู่10หลังคาเรือนครับก็เลยถูกทางพวกกบฏมินออนไลน์นั้น ทำให้ชาวบ้านได้เดือดร้อนนะครับเรื่องของการสู้รบที่ในภาคเหนือก็มีแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอยุติตรงนี้ก่อนนะครับขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ